ใหคนมีคำถามถามพี่ปาพี่ปาจะกินอะไรดีเนี่ยเพื่อให้สุขภาพของเราดีและได้ยินว่าขิงดีมากขิงควรทานในใครบ้างคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องยูท e บเพจ t ี f i s h Page จที่ t ร Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะเป็นก่อนกำลังใจและจะได้รับสิ่งดีๆจากพี่ปลาโดยตลอดเรามาฟังกันเลยเรื่องขิงขิงขิงสมุนไพรชั้นเยี่ยม ควรทานใน8กลุ่มอะไรบ้างขิงเป็นเพื่อสมุนไพรที่ประกอบไปได้วยสารอาหารและก็ประโยชน์ต่างๆมากมายหลายด้านเพราะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีความสําคัญต่อร่างกายของเราเช่นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C เบตา้าแคโรทีนธาตุเหล็กธาตุแคลเซียมธาตุฟอสฟอรัสแถมยังมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและเส้นใยจํานวนมากเรามาดูกันเลยว่าสมุนไพรยอย่างขิงนั้นมีประโยชน์อะไรบ้างและไก่ ควรที่จะรับประทานขิงหนึ่งคุณแม่ตั้งครรภ์อา้าทําไมคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องรับประทานขงิงมันมีประโยชน์การดืคครด่มน้ํา<ๆ>ขิงอุ่นๆหรือนําขิงมาเป็นส่วนประกอบในอาหารจะช่วยคุณแม่ได้ตลอดระยะเวลาตั้งครรภ์โดยเฉพาะแม่ท้องอ่อนที่เริ่มมีอาการแพ้ท้องคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะซึ่งน้ำมันหอมระเหยในขิงจะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้และยังช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อโอ้โหพี่ปลาบอกเลย ขิงยังมีธาตุเหล็กช่วยในการบำรุงเลือดและแก้อาการอ่อนเพลียได้อย่างดี 2. กลุ่มคนที่รักสุขภาพพี่พราบอกเลยว่าขิงนี่เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเพราะนั้นกลุ่มคนที่รักสุขภาพอย่าพลาดการรับประทานขิงค่ะหนึ่งในสรรพคุณหลักๆของขิงคือช่วยเพิ่มพนต้านทานในร่างกายได้รวมถึงป้องกันไข้หวัดดังนั้นคนรักสุขภาพจึงมักเลือกดื่มทุกเช้าหรือก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน สามคุณแม่ให้น้ำนมพี่ปราโมบอกเลยว่าตำตำราแผนจีนก็ระบ,บุว่าขิงมีฤทธิ์ร้อนช่วยในการเผาผลาญขับลมช่วยขับเลือดขาวปลาและช่วยกระตุ้นน้ำนมโดยเฉพาะน้ำขิงร้อนๆที่มีฤทธิ์ร้อนจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดเข้าไปเลี้ยงเยื่อวัตต่างๆในร่างกายและเลือดที่ไหลเวียนมากขึ้นจะก,กระตุ้นการทํางานของเยื่อวัตต่างๆในร่างกายรวมถึงผลิตต่อมน้นํานมทําให้น้นํานมมากขึ้นตามลําดับ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าหลายคนที่พี่ปลาเคยเจอแล้วก็เป็นคนไข้ที่เคยดูแลในหญิงที่ตั้งครรนหรือหญิงที่ให้นมบุตรเคยเห็นใช่ไหมคะคนที่หลังโคตรที่ระวังที่ว่าให้นมลูกอยู่เนี่ยเขาจะให้รับประทานอะไรไกผ่ผัดขิงหมูผัดขิงเพื่ออะไรครับเพื่อเรียกน้ำนมเพื่อที่จะทําให้น้ำนมมันมีมากขึ้นและที่สําคัญสําคัญและสําคัญมากๆ ก็จะทําให้เด็กน้ได้รับน้ำนํำนมที่ดีเพราะว่าทําให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นวันนี้ถ้าใครมีคนที่รู้จักเป็นมกำลังกรอดแนะนํากันรับประทานน้าขงิงหรือดื่มน้ําขิงแต่ที่สําคัญอย่าใส่น้ําตาลมากเกินไปเพราะความหวานจะทำให้น้ําตาลในเลือดสงูงขึ้นได้ 4. ผู้สูงวัยแน่นอนเลยค่ะผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัย จะเป็นวัยที่ต้องดูแลสุขภาพมากๆไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมาประสบปัญหาเกี่ยวกับความไม่สมดุลของธาตุต่างๆในร่างกายทั้งระบบย่อยอาหารการผอผลาญที่ลดลงส่งผลให้ผู้สูงอายุอ่อนเพลียง่ายนอนไม่หลับระบบย่อยอาหารไม่ดีมีภาวะท้องอืดท้องเฟือและท้องผูกตามมาขิงที่มีรสเผ็ดร้อนช่วยเติมธาตุไฟที่อ่อนให้สมดุลช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้คนที่หนาวง่ายขิงแก่แก้ปัญหาท้องผูก จุกเสียแน่นกลุ่มที่5คือหนุ่มสาววัยทำงานหรือหนุ่มสาวออฟฟิศค่ะเอาหนุ่มสาววัยทำงานมีผลอย่างไรเราจะเห็นการทำงานในยุคปัจจุบันเร่งรีบรถก็ติดแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพตัวเองเพราะฉะนั้นขิงสมุนไพรธรรมชาติที่มีประโยชน์และเหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพในกลุ่มคนทำงานหรือหนุ่มสาว Office, ออฟฟิศเพราะนองจะไม่มีเวลาและเหนื่อยมาก ในการที่จะมาดูแลตัวเองอย่าลืมค่ะการที่เราดื่มน้ำขิงที่ไม่หวานมากไม่มีปัญหาน้ําตาลในเลือดสองูงมันสุดยอดมากๆและสุดยอดยังไงมาฟังกันเลยคนวัยทางานส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสําคัญกับสุขภาพมากนะักการใช้ชีวิตอยู่กับความเร่งรีบตลอดเวลาทํางานหนักพักผ่อนน้อยกินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพลรวนเป็นปัจเจเยีย่ทำให้เกิดโรคภัยต่างๆได้ง่ายขิงเป็นสมนุนไพรที่มีสรรพคุณและประโยชน์มากมาย มีฤทธิ์เผ็ดร้อนจึงสามารถนำมาปรุงอาหารและเป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่รักสุขภาพได้ดีด้วยทั้งยังสามารถเป็นยารักษาโรคได้สารพัดขิงให้ประโยชน์แก่ร่างกายและสมองทั้งยังช่วยบรรเทาอาการเวียนศรีรษะบรรเทาอาการจ็บปวดช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับร,ระบบย่อยอาหารช่วยป้องกันอาการหวัดบรรเทาอาการไมเกรน6 ผู้หญิงที่ปวดประจำเดือนใครที่มีรอบเตือนจะรู้ถึงความทรมานถ้าเวลาที่เรามีการปวดประจำเดือนขิงเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนจึงช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกยิ่งขึ้นและการดื่มน้ำขิงอุ่นๆก็จะช่วยบรรเทาอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนของส,สาวๆได้เป็นอย่างดีซึ่งจากการศึกษาทดลองพบว่าผู้หญิง ที่เคยดื่มน้ำขิงผงเนี่ยปริมาณหนึ่งกรัมต่อวันในช่วงสามวันแรกของการมีประจำเดือนสรรพคุณของขิงก็บอกมีประโยชน์มากๆเลยช่วยลดอาการที่เรียกว่าปวดประจำเดือนได้เป็นอย่างดีดังนั้นถ้าใครเจอคนรู้จักที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนมันทรมานมากเลยคงจะรู้กันผู้หญิงที่มีประจำเดือนนี่แล้วมันปวดม,ปมันทุกข์บางคนเป็นมากจนถึงเรียกว่าต้องลาพักผ่อนขอลาป่วยในวันนั้นเลย เพราะฉะนั้นน้ำขิงน้ำขิงและน้ำขิงสมุนไพรชั้นเยี่ยมจะช่วยกันได้ 7. สําสำหรับคนที่ต้องการควบกลุ่มน้ำหนักขิงช่วยทำให้อุณหภูมิในร่างกายเหมาะสมอุณหภูมิในร่างกายของเราจะอยู่ที่ประมาณ37องศาเซลเซียสแต่หากอุณหภูมิในร่างกายเราลดต่ำลงกว่า37จะทำให้ระบบการย่อยหรือการเผาผลาญของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ทำงานได้ไม่เต็มที่การดื่มน้ำขิง พี่ปราบอกเลยว่าจะเข้าไปช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายให้กลับเข้าที่เข้าทางทําให้ระบบเผาผลานดีขึ้นช่วยเผาผ่านไขมันส่วนเกินออกไปได้มากขึ้นข้อไปขิงมีประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางปัญหาหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักพบเจอกันเป็นประจำคืออาการเมารถในระหว่างเดินทางวันนี้พี่ปรามีเทคนิคดีๆที่ช่วยป้องกันและบรรเทาการเมารถในขณะเดินทางได้ เวลาเราท่องเที่ยวอู้ถ้ามาเมารถมันคงไม่สนุกเราแก้ด้วยไงเหรอการเราก็ดื่มน้ำขิงเพราะขิงเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณบรรเทาอาการเมารถเมาเรือได้อู้มันเยี่ยมมากเลยและที่สำคัญยังช่วยขับลมแก้ท้องอืดแก้อาการคลื่นไส้เจียนการดื่มน้ำขิงระหว่างหรือก่อนเดินทางจึงสามารถช่วยปรับธาตุและลดอาการเมารถได้เป็นอย่างดีมันดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องดื่มขิง ที่จะช่วยในอาการต่างๆเรานี้ได้เป็นอย่างดีถึงตอนนี้แล้วพี่ปลายอยากจะบอกเลยขิงเป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเรื่องในช่องหลังๆที่มีราคาแพงอย่าลืมปลูกเองก็ได้ขิงปลูกไม่ยากเลยและที่สําคัญดูแลสุขภาพของตัวเองแชร์ข,ข้อคิดเห็นแชร์ป,ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ish, Page คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพจ a ฮลที่ฟิช b บพี่ปราช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา y o u t u b e อเป็นก่อนกำลังใจพี่ปราแล้วก็สิ่งดีๆพี่ปลาที่จะลงให้ทุกวันแล้วเรามาดยดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปลานะคะ